สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องเต้ยอยากกินยังก็
ต้มอึ่ง
ไปจัดการเลยครับ จัดการเลยค่ะ ต้มอึ่งพี่น้องจ๋า
แม่แม่ต้มหมดเลยเหรอ
จ๋า ต้มหมด ไอ้พวกอีกอันนึงแม่เอาไปปล่อยแล้ว แต่ไม่ต้อง เครื่องต้ม
สงสารอึ่ง เห็นไหมมันกางขาเลย
หนูก็กินเหมือน
อันนี้ล้างลวกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าลูกบอกว่าบ่ให้ผ่า บ่ผ่าท้องมันบ่ หอมบ่
หอม
เพราะว่าแม่ต้มใส่เครื่องเทศเครื่องอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้ม
แม่ ไอตัวนี้มันฉีกขาเหรอวะ เนี่ย เนี่ย ว้าว
ต้มทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพร้อมที่สิลง เดี๋ยวให้อันนี้แล้วก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่เครื่อง
เอานั่นออกไป
ใส่เครื่องให้หมดเลย
ไม่เอานั่นออกไป
จ้ะ ใส่สมุนไพรหลายๆ พี่น้องจ๋า อันใดลูก เอา ทำไมไม่เปิดแก๊สให้แม่ล่ะครับ
อ้าว ลืม
ใส่เกลือลงไปจ้า
เดี๋ยวไปทำมันเลย
อ่ะ ใส่อีกลงไปจ้า ครั้งแรกกับการต้มอึ่ง เพื่อเด็กๆ จ้า เพื่อเด็กๆ อีแม่ทำได้เสมอจ้า
ที่ใหญ่ก็คือตัวนี้
จ้ะ
ไม่ใช่
ใบมะขามอ่อนจ้า เตรียมพร้อม ผู้ใดเก็บให้ครับเนี่ย
ป้านุ่ย
อ๋อ ยายนุ่ยหัวล้านเก็บใบมะขามอ่อนให้จ้า อยู่บ้านยายนุ่ยจ้ะ นี่เลย
ดูหน้าน้องให้วัน หน้าน้อง
ใบมะขามอ่อน เตรียมพร้อมจ้า พร้อมกับอึ่ง มีไข่แน่บ่มีไข่แน่ปนกันไปจ้า ลูกอยากกินหลาย
อึ่งกัดเล็บ
แม่ก็อยากกิน
อึ่งกัดเล็บ
จ้ะ ลวกแล้วก็ทำความสะอาด เมือกๆ มันออกหมดแล้วจ้ะ แล้วก็เตรียมพร้อมสิต้มจ้ะพี่น้องจ้า
นี่ไงแม่ ไอตัวนี้ไง
แม่ ดัก ดัก
โอ้ยเนาะลูกเอ้ย
ดัก
มันบ่แม่นแนวเล่นเด้อ
ไอเต้ย เบิ่งหนังมัน
เด็กน้อย
แม่ฉีกออกได้ปะ
จ้า บัดนี้มาชิมค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า มาชิมกันค่ะ อ่ะ พี่เต้ยเปิดฝาหม้อออก ฝาหม้อวางไว้ วางไว้
เบอร์
นี่จ้ะ โอ้โห บักขาม กิ่งบักขามทั้งก้านนะ เอาซะละลูก มันค่อยธรรมชาติ อ่ะ ชิมดูดิ
เฮ้ย ชิม ชิม ชิม
ตัวไข่ไว้ให้น้อง ให้พี่เต้ยชิมเหมือนกันพี่น้อง ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า รออีกแป๊บนึงให้เปื่อย
แซ่บแล้วล่ะ
แซ่บแล้วบ่ลูก นี่แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เชฟเต้ยชิมแล้วแซ่บแล้ว โอเคเห็นปะ รอเปื่อยอีกนิดนึงนะลูกเนาะ ให้มันเปื่อยกันเนาะ ผมลองชิมตัวนี้ดูลูก มันเปื่อยดียัง แต่ก็ต้มไม่โดนเติบแล้วล่ะจ้ะ
ตัวนี้
ครับผมนะ เอาใส่ถ้วยใบนั้น ใบอยู่ด้านหลัง
จ้า ร้อน
เอาพี่น้องให้เขาซิมเบิ่ง เปื่อยยัง ยังบ่ทันได้เปื่อยดีติหรือจั่งใด หรือจักหน่อยก่อน
ยังบ่ทันได้เปื่อยดีปานใด
อ๋อ ยังบ่เปื่อยดีนะ ต้มไปอีกจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยมากินต้มอึ่งนำกันกับน้องเต้ยกับต้าวลูกตาลเด้อจ้ะ กับเต้ยเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปใหม่จ้ะ คลิปนี้สำหรับ สวัสดีจ้า
อะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ตักออกแล้วเด้อนี่เด้อพี่น้อง
น้ำมันโผล่มา
ตักออกแล้ว นี่ข้าวเหนียว
กิน
น้ำพริกเปรี้ยว พริกป่นเปรี้ยวๆจ้ะ แล้วก็
กิน
ต้มอึ่ง อึ่งไข่พี่น้องจ๋า มีอึ่งไข่
กิน
ลูกตาล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เต้ยสวัสดีครับ
พี่เต้ยสวัสดีครับ มื้อนี้กินข้าวกับ กินอึ่งไข่ ต้มอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินต้มอึ่งอะไร เอา
พี่เดิน
เอาเด็กๆกินข้าวเลยลูก กินเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
เออ เบิ่งตักให้อ้าย เบิ่งเจ้าของเด้อ บัดทีนี้เจ้าของได้ไข่บ่
เจ้าของอีหล่าเอาตัวน้อยอีก
อีหล่าตัวใหญ่ลูก มีไข่ลูก เอาตัวไข่ นี่ นี่ตัวไข่
เอาตัวนี้
พี่เต้ยตักให้ พี่เต้ยตักให้
พี่เต้ยตักให้ลูก ตักให้กันกินไข่
จิ้มเลยได้ไหมอะ
จ้า จิ้มเลยลูก นี่เหมือนพี่เต้ยเลย ดูไข่สิ แหวะท้องดูไข่สิ โอ้ พี่น้องจ๋า เบิ่งไข่ เบิ่งไข่ดูพี่น้อง โอ้ย ไข่เต็มท้องจ้า
ดูของพี่เต้ยสิ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่ดูของพี่เต้ย
พี่น้องจ๋า ไข่เต็มท้อง ใส่ของพี่เต้ยเด้ ของพี่เต้ย จ้า
กินไข่กัน
เด็กๆได้กินแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อุ้ย ร้อนไหมลูก ร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนนะ แม่เพิ่งเอาออกจากหม้อเด้อลูก ฮ้อนเด้อลูก ฮ้อนเด้อ
ขม เอาน้ำมันด้วย
โอ้ หนูไป เอานี่ไงลูก ที่มันทำให้ขมเนี่ย หนูไปทำมันแตก นี่ เอาออก อร่อยไหมครับเนี่ย เอาพริกนิดนึงลูก จิ้ม
ยังไม่ถึง
จิ้มพริกนิดนึง
อ๋อ จิ้มไว้ตรงนี้แหละ
กินมาตัวแล้ว
อีหล่าจะจิ้มมั่วไหมลูก กินแต่ไข่มันนะลูก แกกินแต่ไข่เลยลูก เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องกินมัน จ้า เอาแต่ไข่มันไปกินนะลูกนะ นี่ อันนี้ไว้นี่
แม่กินเอง
จ้ะ อันนี้ไว้นี่ค่ะ ไว้พี่เต้ยกิน งั้นหนูกินได้ อร่อยไหมลูก ไหนดูสิ อร่อยไหมคะ โอ้ย ยกนิ้วแล้วพี่น้อง ก้มหน้าก้มตากินแล้ว
ทาน ทาน
แม่ชิมดู
อร่อยค่ะ
ชื่นใจ อร่อยมาก
ซดน้ำใบมะขามอ่อนจ้ะ หอม แซ่บจ้ะมื้อนี้ ว่าสิแกงหน่อไม้ แกงเห็ดบ่ได้แกงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินต้มแล้วจ้ะ เห็ดเอาไว้แกงมื้อใหม่ มื้อแลง มื้อแลงค่อยแกงเห็ดเนาะ แม่ต้มหน่อไม้ต้มหยังไว้เบิดแล้ว เด็กๆ กินข้าวจ้ะ มากินข้าวนำเด็กเนาะ เด็กๆ จ้ะพี่น้อง
อย่าเดือม
พี่เต้ย สมอยากปะเนี่ย แต่พี่มิว พี่มิวไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะ พี่มิวไปเฮ็ดงาน พี่มิวบ่ได้
มาเบิ่งซื่อ
ๆ เอาเตะ โอ้ย ว่าเป็นเสียแม่กิน ตักมาให้แม่เบิ่งซื่อๆ พะนะพี่น้องจ้ะ สะออนอึ่งไข่ กินเลยลูก
มาแม่ แม่
นี่ก้อนดำๆ
ตักให้กวาดดิ โอ้ แมงเม่าเต็มเลย
เก็บออกลูก
โอ้ มีแต่แมงเม่า
มันก็กินได้นะ
เนี่ย
แมงเม่าทะลักเข้ามา
แมงเม่าทะลักเข้ามาพี่น้องจ้ะ
ตัวนี้มีไข่หน่อยเดียว
มันไข่ออกแล้วเด้ลูก มันไข่ออกแล้ว เพราะว่าฝนตกมาสองเทื่อแล้ว สองน้ำแล้ว มันก็ออกมาไข่เนาะพี่น้องจ้ะ เนี่ยกำลังจะตกอีกจ้ะมื้อเนี่ย เบิ่งพี่น้อง มืดมาอีกแล้วจ้ะ ตกมาโหลดแฮงๆ
เอ้า อย่าไปวางใส่แมงสิอ้วน
เดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวแม่แกะให้ลูก แป๊บนึง โอ้ย เบิ่งลูกตาลกินจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่เผ็ดติลูก
บ่ ก็ขยำกัน
เอาข้าวใส่น้ำได้ไหมลูก สิแสบท้อง เอา นี่แม่ ลูกแม่ฟ้ากิน ให้แม่กินน้ำแน่ ไข่
แมงเม่ามากินบ่แซ่บเลย เอาไปละ
น้ำซุปแซ่บเด้อลูก
ระวังขมๆ มันนะ
ไม่จะไม่กลัว ขอแค่ไม่มีแมงเม่าก็พอ
เดี๋ยวพี่เต้ย ลอง
ดูหนูกิน
บัดนี้ลูกตาลไปเนาะพี่น้อง ไหนของลูกตาลยกขึ้นดูดู นี่เขากินคลุกกับบักพริกจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่ง
เยี่ยม
เยี่ยมเลยจ้ะลูก แซ่บปะคะ
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ แม่ซดน้ำจ้ะ เปื่อย เปื่อยดีดี
ผักไหม ดูสิ
ตัวน้อยๆ ก็มีไข่จ้า
ย่านแต่แมงเม่า
บ่มีดอกลูก
บ่สุกจิ
สุกหว่า ต้มเป็นชั่วโมง มันบ่สุกจังได๋ลูก <laughs> อือหือ เบิ่งของลูกตาลพี่น้องจ๋า
อันนี้มีไข่
มีไข่ไหมนะลูก ดูด้วยเด้อ
ว่าไม่มีไข่ ถ้าอ้วนขนาดนี้แปลว่ามีไข่ ว้าย มีนิด
นี่ นี่ ตัวนี้มีไข่ จะไม่แกะให้
หนูจะเอาตัวนี้
อันนี้แม่เอาได้ไหม
เอาได้
ต้องขอลูกก่อนจ้ะ ตัวไข่มันบ่ค่อยหลายปานใด แต่ว่าก็มีอยู่น้อง
ปุ๊บ
นี่ไงลูกตัวหนึ่ง
ไม่ได้
ไข่มันมีหลายตัวอยู่เลย
ดูสิ อันนี้หนูยกให้แม่เลย
ขอบคุณค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง กับข้าวเช้ามื้อนี้แม่นต้มอึ่งเด้อพี่น้องจ๋า เอา ขออนุญาตกินข้าวก่อนจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะ